สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่บริเวณอู่เรือ ที่ดังที่สุดในจังหวัดหนองคาย นะครับนั่นก็คืออู่เรือรุ่งสุริยา บุญตาทิพย์นะครับหรือว่าเรือของเสี่ยออสหรือว่าของพี่ออสรุ่งสุริยาบุญตาทิพย์ นะครับวันนี้เราจะมาชมเรือ เราจะไม่บอกนะครับว่าลำไหนชื่ออะไร นะครับแต่ว่าเราจะมาให้ พี่น้องชาวเรือ เอฟ ซี ชาวเรือได้ชม นะครับเรือในจังหวัดหนองคายนะครับที่ดังที่สุดก็จอดอยู่บริเวณวัดมีชัยทุ่ง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายบริเวณแห่งนี้ นะครับซึ่งเป็นตัวเรือช่างออส แทบจะทั้งหมดนะครับซึ่งมีลำเดียวครับพัชรมงคล ตัวเรือลำนี้เขียนลายสวยงามเป็นเรือสามสิบฝีพาย นะครับและลำที่ใช้ในการแข่งขัน นะครับหลายๆลำนะครับไม่ว่าจะเป็น เทพธรรมรัตน์ นะครับเพชรพิพัฒน์ เพชรพิพัฒน์ไทยน้ำทิพย์นะครับเพชรพัชระ หลายๆลำอยู่ที่ซุ้มนี้ครับอยู่ที่บริเวณซุ้มนี้ทั้งหมด นะครับเรือดังๆของจังหวัดหนองคายแล้วก็หลายๆสนามที่ไปร่วมทำการแข่งขัน นะครับให้กับพี่น้องทั่วประเทศได้ชมกัน นะครับก็จะมีห้าสิบห้าฝีพายนะครับมีสี่สิบฝีพาย สามสิบฝีพายซึ่งเป็นค่ายเดียวในจังหวัดหนองคาย นะครับที่มีเรือครบทั้งสามรุ่นแล้วก็มีเรือเยอะที่สุดในจังหวัดหนองคาย เลยก็ว่าได้นะครับก็คือค่ายเรือรุ่งสุริยา นะครับถ้าไปเห็น ตัวเรือกาบสีน้ำเงิน นะครับหลายๆสนามนะครับซึ่งเป็นตัวเรือช่างออสหนองดินแดง นะครับประเภทอันนี้ลำนี้ลำนี้น่าจะเป็น มอดลูกรัก ลำนี้ครับ หรือว่าภาษาบ้านเขาเอิ้นอีมอด สี่สิบฝีพายลำนี้ครับ แชมป์ที่ สนามจังหวัดพิษณุโลก ลำนี้เลยแล้วก็ปิดท้ายปลายน้ำอยู่ที่งานลอยกระทง ประเภทไม่เกินสามสิบฝีพายลำนี้ ไป เป็นตัวเรือสี่สิบฝีพายแต่ว่าไปพายเป็น เอาฝีพายลงแค่สามสิบคนก็ได้แชมป์อยู่ที่น้ำพองขอนแก่นนะครับ อีมอดอีมอด <laughs> บ้านเขาเอิ้นอีมอดอ่ะ แล้วก็มาเบิง มาเบิงอีกนะครับ เรือช่างออสนี่ทั้งอู่เลยถ้าถ้าดูตาม ตามมุมกล้องนะครับจะเป็นเรือช่างออสกับทั้งอู่แล้วก็อีกหนึ่งลำครับเรือค้ำอู่ เป็นเรือสมัยก่อนสมัยเก่าสมัยแก่ หรือว่าเป็นเรือดังของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายประมาณปีสองพันห้าร้อย สี่สิบ จนถึงปีสี่สิบห้าปีห้าสิบนั่นแหละครับ ในนามพรพระใส นะครับลำนี้ครับตัวจริงเสียงจริง นะครับหรือว่าแม่บุญค้ำ นะครับลำนี้เป็นลำเรือดังของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายในนามพรพระใส นะครับพี่น้องต่างจังหวัดอาจจะได้ ได้ยินเสียงคุ้นหูนะครับในนามพรพระใส ลำนี้ก็เป็นลำค้ำอู่ จอดอยู่ด้านบนก็จะเป็นเรือสามสิบ นะครับจอดอยู่จอดจอดอยู่ด้านบนนี่จะเป็นเรือสามสิบ เดี๋ยวเราไปชมแถวแถวกลางเรือ อันนี้เราชมบริเวณบรรยากาศบริเวณ รอบๆตัวเรือรอบๆโรงเรือ ดูนะครับโรงเรือที่มาตรฐานก็จะประมาณนี้เลยครับจะเป็นโดม ตัวคานเรือก็จะมีรอกดึง นะครับเป็นโรงเรือที่มาตรฐานที่สุด อีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับก็อยู่ที่บริเวณจังหวัดหนองคาย นะครับ เอฟ ซี หลายๆคนอาจจะไปตามเชียร์ไปให้กำลังแรงใจนะครับเพชรพิพัฒน์ แล้วก็เทพธรรมรัตน์นี่ชื่อนี้นี่ ตัวเรือก็อยู่ที่นี่แหละครับอยู่ที่หนองคาย นะครับ โครงสร้างก็จะเป็นเหล็ก นะครับเหล็กดีบีม ซึ่งใช้ในการ เป็นโครงหลังคา เวลาเราจะชักรอกขึ้นนะครับ ที่เห็นในคลิป TikTok ดังๆนะครับ เอาเรือขึ้นเทรลเลอร์ สามถึงสี่ คน ก็จะเป็นตัวนี้เลย นะครับตัวนี้แล้วก็ใช้รอก นะครับชักดึงขึ้นสามารถเลื่อนขยับซ้ายขยับขวาได้นะครับโดยไม่ต้องอาศัยคนเยอะ เนาะนะครับจะใช้ตัวนี้ แล้วก็เป็นอู่เรือที่มีระเบียบที่สุดในหนองคายนะครับเป็นอู่เรือที่สะอาด ดูไปแล้วสะอาดตาหมดนะครับแล้วก็ขนเรือนะครับก็จะแพ็คเก็บ วิธีเก็บขนเรือนะครับไม่จำเป็นต้องไปห้อยไว้ครับ วิธีเก็บขนเรือนี่ก็แบบนี้เลย นะครับก็ ห่อ ผ้าหรือว่าห่อซีลแบบนี้สวยๆนะครับ ถ้าเราไปห้อยไว้บางทีอยู่นานอาจจะเชือกขาด หรือว่าอาจจะมีแมลงอะไรไป ทำให้หัวเรือหล่นลงมาก็ได้ นะครับนี่ก็เป็น ดังอีกหนึ่งลำนี่นี่มาดูท้ายเรือใกล้ๆครับนี่ ท้ายเรือสมัยก่อนนี่ยกสามคนนี้ครับนี่ เห็นป่ะ สมัยก่อนนี่ยกสามคนนี้ครับ <laughs> เออเวลายกเรือแต่ละเทือเพื่อเรียนหาหัวเรือกับท้ายเรือหมดแล้วแล้วมันบ่หนักเนาะ นะครับสมัยนี้ก็ มีความเบานะครับท้ายนี้เป็นของช่างหลัง นะครับก็มีลายสวยงามฉลุลายอย่างดีนะ ถ่ายยัง นะครับคลิปต่อไปนะครับก็ฝากกดติดตามทางเพจ รุ่งสุริยานะครับเรือยาวจังหวัดหนองคายนะครับอู่ที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดหนองคายและก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกหนึ่งอู่ นะครับฝากกดติดตามทางช่อง TikTok ช่างเอหมอผีนะครับเพจ Facebook YouTube นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ